สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่าน นะคะ
Oh, good one, good one.
พามาตกปูนะพี่น้องอย่าปากไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
Oh, this side, this side. This side.
เอาเด้อ
All right.
โอ้ยอโมส
Ooh.
อุ้ยเกือบใต้ออกเกือบฟ้องออกพี่น้อง ตัวที่สี่แล้วค่ะ ตึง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 เอาปลาก็ได้ fish ได้สี่ตัวแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ มาฮะนี่ อ่ะมาเทใส่นี่ เทใส่ถังเขา อ่ะเปิดถังเทใส่ มาต้องเราเรื่องแล้วค่ะอ่ะเทเขาเอออ่ะ ครับ
Come on.
โอ้ยขโมย
Look, get off there. He's gonna fight.
เมืองเถาก็เปิดให้ หนาผัวข่อย เอาเถาเอา
There we go.
สี่ตัวแล้วเด้อพี่น้อง
Oh, now they're fighting.
สดๆค่ะ ว้าย ได้ปะเท้าโอ้เย่เพิ่นวะ โอ้เย่ โอ้เย่
Get ready.
ตัวใหญ่เลย Big one
Big.
Two honey two
Two.
Good. ฮะ
All right.
Get it.
Mm, now. Get them both? Yes.
สองตัวพี่น้องสองตัวรอบเดียวพี่น้อง
Two.
สองตัวค่ะโอ้โหพี่น้องเอ้ยพูน่ะ <laughs> โอ้ยข่อยอยากหัวเด้คือหมานแต่มื้อนี้เฒ่าเฮา มามาเฒ่ามาเปิดถังให้ข่อยนี่ เปิดเองก็ได้ดอกวะ พี่น้องเอ้ยสองตัวค่ะสองตัว พี่น้องข่อยตื่นแต้วแฮะหัว ปรับ อืม หกตัวแล้วค่ะ two in one พี่น้องเอ้ย โอ้ยกูอยากหัวเด้ สองตัวเธอเดียว
No.
เนาะโอ้ย
It's hard to tell.
นี่เด้นี่เด้
Yeah.
นี่นี่นี่
Yeah. Here it goes.
เอาไหมเอาไหมโอ้ยสุดยอดค่ะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จะเฮ็ดให้เบิ่ง มาเบิ่ง วิธีการตก
Or is that the waves?
ฮะ
I think that's the waves. We might have to give it a minute. Let the waves settle down.
อ่า ฮะเด้
Uh-uh.
No
No.
โอ้
Right now, this I think the waves have got them stirred up.
เลือกเขาฟัง
Oh, yeah.
Yes คนถามว่าได้บ่ได้อยู่ว่าซั่น ผู้บ่าวพี่น้อง ได้บ่ ที่รัก บ่ได้ว้าวโอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวนะผู้บ่าวสองคน นี่คืออาหาร อาหารของปูพี่น้อง มันกินดี ใส่อีกก่อน ใส่อีกก่อนนะคะ ใจเย็นๆที่รัก เสียงอาจสิคอยเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ใส่ไม้มื้อนี้เพราะว่าย่านไม้มันตกลงน้ำสิเว้าแห้งๆเอาเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องมัดมัดได้แล้วพี่น้องสิได้คือสิอยู่สิหลุดถ้าเบิ่งเด้อได้บ่เฒ่า
Here.
ฮะ
Over here. Come over here. And go, go, go.
Got it. เต็ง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 เย้มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วจ้า เนี่ยพี่น้อง ตกปูสดๆนะคะ ตกด้วยมือเด้อพี่น้องนี่เด้อบ่ได้ใส่ อันนี้เด้อจ้ะบ่ได้ใส่กงใส่หยังดัก จากมือค่ะ พี่น้องว้ายหกเจ็ดโตแล้วเด้อจะไปเพื่อนสีขอย่ำ
It's like they shift from side to side because earlier this side was going crazy.
อ่าฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่
Now this side, yep. See,
นั่นเห็น เสือกบ่พี่น้อง
they shift. Yeah, they shift.
เสือกติ้งดิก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 นี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วบานี่เอาแล้วฝรั่งยกหัวแล้วบานี่ยกหัวในที่รักเงือกเงือกเนี่ยอยู่ในความสงบนะคะ
Other side.
หืม
Other side, because that's where he's going. You get off? No,
No.
he's still there.
Go.
And
Go.
go, go.
ปับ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 อีกชิเกน ตึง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 พี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วจ้า
Got one.
นะ
Yeah.
กัดวันละบัดเฮ้ยกัดวันละพี่น้องเอ้ยบ่ท่านว่างกล้องอยู่
Get ready.
อืม
Yes, a good one.
It come from this side. Easier. Tell me, okay?
Get ready, Scoop.
Go.
And go. Got him.
นัก
Big one.
นักล่าลุ่มน้ำโขง <laughs> Big one ตึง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 พี่น้องเอ้ยอันนี้อันนี้อ่ะอ่ะเทแคมละพี่น้องเบิ่งผลงาน นี่คือยี่สิบนาทีแล้วค่ะเด้อนี่ twenty minute นี่โอ้สองสี่หกแปด ten หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
Get ready. And got him.
ตึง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 ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้วพี่น้องจ้าได้อีกแล้ว
Got one.
อีกแล้วได้อีกแล้วมึงมึง
He's there.
มึงเจอกูแท้รอบนี่เดี๋ยว มึง
Get him, honey. Get your monster.
มึงเจอกูแน่นอนมึงหลุดสามเทื่อแล้ว
Get your monster.
เจอแท้รอบนี่
Get ready.
โอ้โห
You ready?
yes เจอแน่นอนมึง ขึ้นมา
He's there. Yeah, he's there.
มึงขึ้นมา same one
All right, get ready.
อ่าฮะ
And go.
มึงเจอกูมึง
You got him.
เจอ กูแน่นอน
You got him. You got him.
มึงเจอกู <laughs> มาเบิ่งหน้ามันพี่น้อง นี่คอยโหลดสามเทื่อแล้วบักนี่นี่ นี่
Another one, honey.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Yes.
คอยโหลดสามเทื่อแล้วเบิ่งหน้ามันนี่โอ้ยน้องสูเอ้ย
Uh, why isn't this gonna sink?
กูบ่ได้กินกระโปอีกแล้วมื้อนี้เด็กน้อยมากวนแล้วมากวนสัวไปหาปั่นจักรยานเล่นเด้อ <laughs> Hi ก่อน Hi อ่ะสวัสดีค่ะบอดี้เททรายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สีทีเธอสวัสดีค่ะ
That's hello and Thai.
อ่าฮะ
Means
<laughs>
thank you. And
Oh, thank you.
I only know one, which is
<laughs> You know one?
I don't know any.
You don't know any?
He knows American words than I do.
What?
I'm only American.
American I do, Brody says.
I'm half American, half Thai.
บักหลายอย่าไปเตะเสือกเด้อ Don't kick the string, okay?
I'm half American and half uh
American.
No. Half American and half, uh no.
Half American.
What uh I forgot.
Half American and
Half American.
half American.
No.
<laughs>
If it, if I was half American and half American, then I would be full American. I would literally just be full.
My dad's full American.
That thing's tightening up.
That's the wind.
My dad full American. That's the wind cam.
It's not stinking hot. That's just the wind.
หมู่ลูกชายข่อยอยู่ใน แคมป์
I'm about to leave, guys.
Okay.
Oh, someone's sunglasses were in that.
Yeah, I know. Yeah, we saw those two days ago.
I saw them.
Yes. Get ready.
ไหนอยู่
He's swimming. Get ready. Go ahead. You got him. Yes.
ตะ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 
Oh, looky. <gasps> Cool. Oh my gosh. So do you use like um chick chicken?
Chicken
Chicken leg.
Ah, yeah.
legs.
Yeah.
พี่น้องมาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้มาเบิ่งในเถาโซ่พี่น้องเฮาเถาโซ่ใกล้ๆประมาณยี่สิบห้าตัวพี่น้อง ประมาณยี่สิบห้าตัวเอาเบา twenty-five หนึ่งชั่วโมงเด้อพี่น้องนี่เด้อคนนะเปิดน้ำใส่ก่อนพี่น้องสรุปผลงานวันนี้นะคะหมานหมานคือเก่าจ้าสิลวกละสิใส่ซองฟิตเมื่อบ้านเด้อพี่น้องเด้ออีกสองมื้อก็สิเมื่อบ้านละเอาละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เขาก็เสียไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Mon Channel เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Bye bye.